พาไปดู LTF กันก่อน คุณผู้ชมคนไหนที่ถือ LTF และมีผลขาดทุน ลองฟังข่าวนี้กันดูครับ ข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์มากๆ ก็คือว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องตัดใจขายทั้งๆที่ยังขาดทุนอยู่เหมือนที่หลายๆคนตัดสินใจไปก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ เพราะกระทรวงการคลังโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันแล้วนะครับว่ากำลังเร่งดำเนินการเพื่อจัดการกับปัญหานี้อยู่โดยการจัดตั้งกองทุนไทย ESG กองใหม่ เพื่อมารองรับเงินที่อยู่ใน LTF โดยเฉพาะสิ่งที่นักลงทุนจะได้รับจะมีทั้งเรื่องของการลดหย่อนภาษีและผลตอบแทนจากการลงทุนเหมือนที่เคยลงทุนอยู่ใน LTF เหมือนเดิม ตอนนี้กระทรวงการคลังจะเร่งศึกษาทั้งเงื่อนไขการถือครอง และก็แนวทางการโยกเงินกองทุนให้เร็วที่สุดด้วยครับ คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดในงานสัมมนา One Investment Forum สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนวันว่าตอนนี้นะครับกระทรวงการคลังกำลังเตรียมพิจารณาออกกองทุนไทย ESG ตัวใหม่เพื่อจะรองรับนักลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือ LTF ซึ่งปัจจุบันหลายคนยอมขายหน่วยลงทุนออกมาแม้ว่าจะมีผลขาดทุนก็ตามจนเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องครับ กระทรวงการคลังมองว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมองหาแหล่งเงินที่จะมารองรับเงินลงทุนเหล่านี้ก็เลยมีแนวความคิดจัดตั้งกองทุนไทย ESG ขึ้นมาเพื่อรองรับนะครับโดยที่นักลงทุนนะครับยังคงจะได้รับสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีและก็ผลตอบแทนจากการลงทุนเหมือนเดิมครับ สำหรับการเลือกที่จะออกเป็นกองทุนไทย ESG ก็เนื่องจากบริษัทที่ทำไทยทำ ESG ส่วนใหญ่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความสามารถในการลงทุนบริหารธุรกิจ ส่วนหลักเกณฑ์และวิธีการยังต้องรอพิจารณาข้อมูลทางกฎหมายว่าจะทำอย่างไรได้บ้างครับซึ่งกองทุนไทย ESG ตัวใหม่นี้เบื้องต้นน่าจะกำหนดเงื่อนไขในแง่ของระยะเวลาการลงทุนไว้ประมาณ ห้า ปี ส่วนจะออกมาเมื่อไหร่กระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกด้วยนะครับว่ากองทุน LTF ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ LTF ขาดทุนเหลือแต่สิทธิประโยชน์การลดหย่อนภาษีแต่ผลตอบแทนไม่ได้ กองทุนไทย ESG จึงเหมาะที่จะช่วยยืดระยะเวลาและเป็นแหล่งลงทุนให้กับนักลงทุนได้ส่วนจะมีการลงทุนในต่างประเทศด้วยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาครับซึ่งกระทรวงการคลังจะดูตามความเหมาะสมระหว่างนี้ก็สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รวมทั้งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ไปศึกษารายละเอียดอยู่ครับ ส่วนการเตรียมออกโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุนหรือ Investment Token ที่อิงพันธบัตรรัฐบาล คุณวิชัยบอกว่าแนวทางนี้เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนครับ เพราะว่าจากเดิมพันธบัตรรัฐบาลจะมีแต่นักลงทุนสถาบัน และนักลงทุนรายใหญ่ที่มีเงินทุนสูงเข้ามาลงทุน ซึ่งแนวทางการออกโทเค็นดิจิทัลเบื้องต้นจะทำผ่านแซนด์บ็อกซ์ก่อนครับ แล้วก็จะลดวงเงินจากที่เคยตั้งไว้ หนึ่งหมื่น ลงมาเหลือ ห้าพัน ล้านบาท โดยจะเปิดให้โอกาสเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ผ่านแพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้ว เบื้องต้นคาดว่าน่าจะออกได้ทันในปีงบประมาณนี้ หรือภายในเดือนกันยายนนี้ครับ หลังจากนั้นจะประเมินว่าผลดีเป็นยังไงแล้วจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปบ้าง นอกจาก สอง ประเด็นข้างต้นแล้วกระทรวงการคลังก็มีแนวความคิดที่จะดึงให้บริษัทต่างชาติเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยมากขึ้นครับ ที่ผ่านมาไม่ได้มีข้อกำหนดออกมาอย่างชัดเจน ดังนั้นรัฐบาลจึงต้องการผลักดันให้บริษัทที่เข้ามาลงทุนในไทย มาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยด้วยครับ เพราะว่ามีข้อดีก็คือบริษัทต่างชาติเหล่านี้จะกลายเป็นบริษัทไทย มีศูนย์วิจัยในไทย สินค้าไทย และก็ยังเป็นการสร้างการเติบโต และความเชื่อมั่นให้กับตลาดหลักทรัพย์ไทยได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้กระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างการพิจารณาทบทวนแก้ไขกฎหมาย เพื่อจูงใจให้นักลงทุนที่นำเงินไปลงทุนประกอบกิจการในต่างประเทศ ซึ่งมีจำนวนมากขึ้น สามารถจะนำเอารายได้หรือว่ากำไรกลับเข้ามาในประเทศอย่างสะดวกมากขึ้น แต่ยังไม่อยากให้นำไปพูดว่าการแก้ปัญหาครั้งนี้ เพื่อให้เพื่อให้ผู้ที่นำเงินกลับเข้ามาในประเทศไม่ต้องเสียภาษีเลย เพียงแค่อยากทบทวนเรื่องนี้ใหม่อีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรให้มีความสมเหตุสมผลมากขึ้นครับ ขยับมาต่อจากแผนเรียกความเชื่อมั่นของตลาดหุ้นไทยเราไปดูความเห็นของผู้เชี่ยวชาญการลงทุนจากต่างประเทศที่มีต่อตลาดหุ้นไทยกันบ้างครับ เริ่มต้นไปดูจากคุณเวฟุกโหซึ่งเป็น Chief Investment Office ของ ดี บี เอส Bank ให้ความเห็นในมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มตลาดหุ้นไทย หรือ Set Index ปีนี้ครับ เชื่อว่ามีโอกาสที่ดัชนีจะฟื้นตัวไปถึงระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ ด้วยอัตราการเติบโตของกำไรตลาดหรือว่า อี พี เอส Growth ที่ประมาณร้อยละ หกถึงเจ็ด เป็นแรงหนุนสำคัญครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเชื่อว่าที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยโดนกดดันจากฟันฟลอหรือว่าเงินลงทุนจากต่างชาติ เนื่องจากความต่างของอัตราดอกเบี้ยสหรัฐและดอกเบี้ยในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะดอกเบี้ยประเทศไทยเองครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังเชื่ออยู่ว่าเศรษฐกิจไทยยังมีความแข็งแกร่งอยู่และจะเป็นอัพไซด์ต่อหุ้นไทยได้ จากการประเมินภาพรวมเศรษฐกิจไทยยังมีปัจจัยหนุนอีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือการท่องเที่ยว เพราะว่าปัจจุบันนี้จำนวนนักท่องเที่ยวกลับมาสู่ช่วงก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนจะยังกลับมาไม่ครบเหมือนกับช่วงนั้น แต่ก็คาดว่าปัจจัยด้านการท่องเที่ยวก็จะเป็นตัวเร่งตัวหนุนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตได้ในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ในขณะที่ถ้าดูเป็นรายกลุ่มอุตสาหกรรมที่ ดี บี เอส Bank เขาให้สนใจและให้น้ำหนัก คือหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ หุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม ที่คาดหมายว่าจะได้รับอานิสงส์จากนโยบาย China Plus One และก็รวมถึงหุ้นค้าปลีกที่มองว่ายังแข็งแกร่งอยู่ครับ เพราะว่าได้รับอานิสงส์จากมาตรการต่างๆจากภาครัฐ แต่ ดี บี เอส Bank มองว่าโดยรวมแล้วไม่ได้ชอบเฉพาะแค่ตลาดหุ้นไทยเท่านั้นนะครับ แต่เขาก็ยังชอบตลาดแถบอาเซียนทั้งหมดด้วย เพราะมองว่ายังมีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจอยู่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสด และก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ